บทที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดฉันมีความสุขมากที่จะพูดคุยเกี่ยวกับกำปั้นและเตะ หลิวเสี่ยวเตี๋ยขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเสียงและมองไปทางซ้าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่อยๆขับรถผ่านและหยุดอยู่ข้างๆ หน้าต่างกลิ้งลงและเผยให้เห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งในวัยเดียวกัน เขาสวมแว่นกันแดดผิวของเขาเรียบเนียนและใบหน้าของเขาคมเหมือนมีดเขาดูหล่อมาก ในที่นั่งผู้โดยสารหญิงสาวที่สวมใส่ชุดราคาแพง ยังมองไปดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและการยั่วยุ เจ้าไข่ นายยังกล้ามาปรากฏตัวที่นี่ นายมีความละอายบ้างไหม เมื่อเฉินเหมยเห็นชายในรถเธอก็โกรธทันที ชายหนุ่มรูปหล่อตรงหน้าเป็นรักแรกของหลิวเสี่ยวเตี๋ยในปีที่สองของโรงเรียนมัธยมปลายและความสัมพันธ์เริ่มขึ้นที่กีฬาพบกันเมื่อเจ้าไข่บาดเจ็บที่ขาของเขา หลิวเสี่ยวเตี๋ยอาสาและอุ้มเจ้าไข่ไปที่โรงพยาบาลของโรงเรียน เจ้าไข่ถูกอุ้มและเกิดความรู้สึกดีๆโดยสิ่งนี้ทำให้ทั้งสองคนได้คบกัน อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างเด็กชายและเด็กหญิงไม่สามารถทนต่อการทะเลาะเพียงครั้งเดียว เพราะรูปร่างหน้าตาของเจ้าไข่นั้นดีเกินไป เขาจึงได้รับความสนใจจากเด็กสาวรุ่นที่สองที่ร่ำรวย เธอเอาเงินออกไปเล็กน้อยและทำให้เจ้าไข่อมจำนนทรทยศต่อหลิวเสี่ยวเตี๋ย จากนั้นหลิวเสี่ยวเตี๋ยก็เริ่มเรียนหนักและกลายเป็นนักวิชาการด้านมนุษยศาสตร์ชั้นนำในเมืองเทียนหนาน เรื่องนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วเทียนหนานหมายเลขหนึ่งโรงเรียนมัธยมและหลิวเสี่ยวเตี๋ยเองก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในโรงเรียน เฉินเหมยทำไมเธอถึงอยู่ทุกหนทุกแห่งทำไมเธอมาขัดจังหวะฉันเมื่อฉันพูดกับเสี่ยวเตี๋ย เจ้าไข่กลิ้งตาไปที่เฉินเหมยแล้วเผชิญหน้ากับหลิวเสี่ยวเตี๋ยเขาตบพวงมาลัยและโมว่า เสี่ยวเตี๋ยคุณเห็นไหม บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สาม ที่ฉันเพิ่งได้มา มันมีมูลค่ามากกว่า สามแสน หยวน คุณเห็นมันไหมพ่อของหยวนซื้อให้เธอและตอนนี้เป็นของฉัน หลิวเสี่ยวเตี๋ยวางมือข้างหนึ่งไว้บนหลังคารถเธอมองลงไปที่เจ้าไข่ อะไร นายยังคงภูมิใจในอาหารเหลือของคนอื่นอยู่อีกหรอเจ้าไข่ฉันเคยตาบอดมากในอดีตทำไมฉันถึงไม่เห็นว่านายเป็นคนแบบนี้ ไอ้แมงดา ฮ่าฮ่าฮ่าเสี่ยวเตี๋ยฉันเต็มใจที่จะให้ใครเกาะต้นขาฉันถ้าเธอมีความสามารถก็มาทำให้เขาออกจากต้นขาฉันสิ หญิงสาวชื่อเจียหยวนซึ่งนั่งอยู่ในที่นั่งผู้โดยสารโต้กลับประชดประชันเธอจับมือของเจ้าไข่และแสดงความรักให้มากที่สุด น่าขยะแขยง หลิวเสี่ยวเตี๋ยรู้สึกขยะแขยงมาก โอ้ฉันลืมไปครอบครัวของเธอมาจากชนบทเท่านั้น เธอก็แค่คนจนไม่ต้องพูดถึงการซื้อรถซื้อจักรยานอย่างยากเลยฮ่าฮ่า เจียหยวนปิดปากของเธอและหัวเราะเยาะเย้ย ปัง เสียงที่ดังขัดจังหวะเสียงหัวเราะของเจียหยวนทันที หลิวเสี่ยวเตี๋ยชกหลังคารถด้วยความโกรธและหลังคารถก็บุบลงมา เชี่ยหลิวเสี่ยวเตี๋ย เธอบ้าไปแล้วนี่คือรถที่มีมูลค่ามากกว่าสามแสนหยวนกล้าดียังไงมาทุบมันเธอไม่สามารถซื้อมันได้แม้เธอจะขายตัวก็ตาม เจ้าไคถอดแว่นกันแดดออกแล้วพูดอย่างโกรธแค้น ใครขอให้เธอมีปากสกปรกเช่นนี้เจ้าไค นายรู้อารมณ์ของฉันดีหากไม่สามารถพูดกันได้ ก็ให้ใช้กำปั้นและขาของนายเพื่อพูดคุย หลิวเสี่ยวเตี๋ยโชว์กำปั้นต่อหน้าเจ้าไคด้วยใบหน้ามืดมน เจ้าไคตกใจอยู่ครู่หนึ่งและไม่กล้าส่งเสียง คุณมันขยะคุณเพิ่งให้เธอทุบรถโดยเปล่าประโยชน์ ไอ้สารเลวนี่ เจียหยวนเห็นว่าเจ้าไคกลายเป็นคนขี้ขลาดเธอตบหัวเจ้าไคเจ้าไคไม่ได้พูดอะไรและไม่ขัดขืน เสี่ยวเหมยเห็นไหมนี่คือผลของการใช้ชีวิตภายใต้อำนาจของผู้หญิงคนหนึ่ง เขาได้สูญเสียศักดิ์ศรีความเป็นผู้ชายไปแล้ว หลิวเสี่ยวเตี๋ยพูดดูถูกเจ้าไคอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่เรื่องของเธอก็แค่คนจนๆฉันสามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้แต่เธอจะไม่สามารถซื้อรถคันนี้ได้ตลอดชีวิต เจ้าไคระบายความโกรธทั้งหมดของเขากับหลิวเสี่ยวเตี๋ย เช่นเดียวกับที่หลิวเสี่ยวเตี๋ยกำลังจะชกหน้าเขาเสียงนกหวีดดังของรถดังขึ้นด้านหลัง เสี่ยวเตี๋ยขึ้นรถ เสียงที่คุ้นเคยเข้ามาในหูของหลิวเสี่ยวเตี๋ยและเธอหันหลังกลับโดยไม่รู้ตัวและตะโกนว่าพี่ชาย สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่สามร้อยห้าสิบแปดฉันจะจริงใจกับเสี่ยวเตี๋ย เมบัคสุดหรูปรากฏตัวขึ้นหลังหลิวเสี่ยวเตี๋ยหลิวฟานโผล่หัวของเขาออกจากหน้าต่าง เสี่ยวเตี๋ยมานี่สิโอเสี่ยวเหมยก็อยู่ที่นี่ด้วยมาสิขึ้นรถ หลิวฟานทักทายเธออย่างอบอุ่นเฉินเหมยเป็นลูกสาวของลุงเฉินเพื่อนบ้านเธอออกไปเที่ยวกับน้องสาวตั้งแต่เธอยังเด็ก พี่ชาย หลิวเสี่ยวเตี๋ยและเฉินเหมยเรียกออกมาพร้อมกันแต่ดวงตาของพวกเขาตกตะลึงรถของใครเป็นรถหรูใหม่และงดงาม เจ้าไคและเจียหยวนซึ่งอยู่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังสังเกตเห็นรถคันนั้นเมื่อพวกเขาได้ยินหลิวฟานเรียกพวกเขาพวกเขาก็ตกตะลึงเช่นกัน เธอเรียกเจ้าของรถหรูว่าพี่ชายเหรอ วินาทีถัดมา โอ้พระเจ้าพี่ชายอย่าบอกนะว่าคุณซื้อรถคันนี้มา หลิวเสี่ยวเตี๋ยวิ่งมาและอุทานขณะที่เธอสัมผัสรถ หลิวฟานให้เงินหลายแสนหยวนคราวที่แล้วเธอจึงอยากซื้อรถพร้อมใบขับขี่ ดังนั้นเธอจึงค้นหารถยนต์แบรนด์ที่ดีทุกประเภท และรถคันนี้เป็นรถเมบัคเมอร์เซเดสเบนซ์และอย่างน้อยราคาห้าล้าน แม้แต่การเช่ารถหนึ่งวันก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างน้อย ในทันทีหลิวเสี่ยวเตี๋ยหลั่งน้ำตา พี่คะ พี่ไม่ต้องใช้เงินมากขนาดนั้นเพื่อหนูหรอกพี่แค่ต้องเช่าโตโยต้าหรือยี่ห้ออื่น หลิวฟานพูดไม่ออกเมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอพูดเรื่องอะไรนี่คือรถคันใหม่ที่พี่ชายเธอใช้เงินไปแปดล้านเพื่อซื้อฉันยังเช่ารถด้วยอีกหรอทรัพย์สินของพี่ชายคนนี้มีมูลค่าหลายร้อยล้าน หลังจากพูดแบบนั้นเขาก็โยนใบรับรองออกมา ใบขับขี่รถยนต์ทุกคนมองหลิวฟาน หลิวเสี่ยวเตี๋ยพึมพำด้วยความตกใจจากนั้นมองไปที่พี่ชายของเธอ คุณคุณเป็นพี่ชายของฉันงั้นเหรอคุณเป็นพี่ชายฉันจริงๆเหรอคุณจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าคุณเป็นพี่ชายของฉัน เธอถามสามครั้งและเกือบจะไม่อยากจะเชื่อว่าพี่ชายที่ทำงานอย่างขยันขันแข็งและซื่อสัตย์คนที่สูญเสียคู่หมั้นเป็นเจ้าของเมบัคจริงๆหลิวเสี่ยวเตี๋ย เธออยากโดนตีหรือเธอต้องการให้ฉันบอกเธอว่าเธอฉี่ใส่ที่นอนของเธอเมื่อเธออายุหกขวบ หลิวฟานพูดไม่ออกน้องสาวคนนี้ความจำเสื่อมตั้งแต่เมื่อไหร่ หยุดหยุดหยุด พี่ชายคุณเป็นพี่ชายแท้ๆของฉันเสี่ยวเหมยขึ้นรถกันเถอะ หลิวเสี่ยวเตี๋ยยิ้มอย่างอายและดึงเฉินเหมยขึ้นรถ เฉินเหมยยังงุนงงอยู่ทำไมเธอไม่รู้ตัวว่าพี่ชายของเพื่อนสนิทของเธอมีศักยภาพมากทำไมเขาถึงซื้อรถหรูตั้งแต่อายุยังน้อย ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงหลิวเสี่ยวเตี๋ยที่พาเธอออกมาเล่นและเงินเพื่อซื้อของเป็นไปได้ไหมว่ามันได้รับจากหลิวฟานด้วยณเวลานี้ เสี่ยวเตี๋ยเดี๋ยว จู่ๆเจ้าไคก็เรียกเสี่ยวเตี๋ยและวิ่งออกมาจากรถ นายกำลังทำอะไร หลิวเสี่ยวเตี๋ยมองเขาอย่างเย็นชา เสี่ยวเตี๋ยอย่าดุร้ายไปหน่อยเลยผมแค่อยากรู้จักพี่ชายคุณเราคบกันมานานแล้วแต่คุณไม่เคยแนะนำพี่ชายให้ผมรู้จักมันค่อนข้างไม่มีเหตุผล เจ้าไคแสดงรอยยิ้มที่สุภาพ หลิวเสี่ยวเตี๋ยและเฉินเหมยมองหน้ากันและอ้าปากค้างทันทีเขาพูดคำนี้อย่างไม่อายเลย เสี่ยวเตี๋ยเขาเป็นใคร หลิวฟานสับสนเขาไม่เคยเห็นเจ้าไคมาก่อน พี่ชายขอฉันแนะนำเขาให้รู้จักหน่อยเขาเป็นชายหมายเลขหนึ่งของโลกที่สามารถทรยศเสี่ยวเตี๋ยด้วยเงินเพียงหนึ่งพันหยวนแล้วเขายังขับรถมาอวดหน้าเสี่ยวเตี๋ยเขาก็แค่สารเลวคนหนึ่ง เฉินเหมยเป็นคนแรกที่พูดและยิงคำพูดเหล่านั้นใส่เจ้าไคเต็มๆเฉินเหมยเธออยู่ทุกคนทุกแห่งเธอน่าจะรักษาปากให้สะอาดนะ พี่ชายผมเป็นแฟนของเสี่ยวเตี๋ยผมรักเสี่ยวเตี๋ยมาก มันก็แค่เมื่อไม่นานมานี้ ผมมีความเข้าใจผิดบางอย่างกับเธอ ผมจริงใจกับเสี่ยวเตี๋ยนะครับ เจ้าไคกล่าวอย่างมั่นใจ บทที่สามร้อยห้าสิบเก้าคุณมีฉันที่จะสนับสนุนคุณขึ้น ใครคือหลิวฟานเขาเป็นคนรักที่มีประสบการณ์ความคิดเล็กๆน้อยๆของเจ้าไคจะหลอกเขาได้อย่างไร เมื่อมองไปที่ท่าทางที่ยับยั้งและระเบิดของน้องสาวหลิวฟานรู้สึกปวดใจเล็กน้อย เมื่อเขาไม่ได้อยู่น้องสาวของเขาจะต้องได้รับความเดือดร้อนมาก เสี่ยวเตี๋ย เธอยืนอยู่ตรงนั้นเพื่ออะไร ตอนนี้พี่มีเงินแล้วไม่ว่าเธอจะทำอะไรพี่จะสนับสนุนเธอ หลิวฟานพูดด้วยสีหน้าท้าทายหนึ่งควรรู้ว่าน้องสาวของเขาเคยเป็นคนดื้อรั้นทำไมเธอสูญเสียความได้เปรียบหลังจากประสบกับความพ่ายแพ้ทางอารมณ์ ฉันทำได้ใช่ไหมพี่ชาย ทันใดนั้นดวงตาของหลิวเสี่ยวเตี๋ยก็สว่างขึ้นและร่องรอยของความหวังก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ พี่ใหญ่ยังคงเป็นพี่ชายคนเดิมและจะปกป้องฉันเสมอ ตราบใดที่ไม่มีใครตายก็ไม่เป็นไร หลิวฟานยิ้มอย่างพอใจ เจ้าไครู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขามองไปที่หลิวเสี่ยวเตี๋ยที่กำลังเข้าใกล้เขาและริมฝีปากของเขาสั่นตัวเล็กเสี่ยวเตี๋ยเธอจะทำอะไรอย่าเข้ามานะอา เขายังพูดไม่จบ หลิวเสี่ยวเตี๋ยเตะเป้ากางเกงเขาโดยตรงจนล้มเขาลง เจ้าไคนอนบนพื้นหลิวเสี่ยวเตี๋ยโน้มตัวไปข้างหน้าทั้งชกและเตะมันน่าพอใจมาก สู้ได้ดีเสี่ยวเตี๋ย เธอทำได้ เฉินเหมยให้กำลังใจเธอและเตะเจ้าไคไอสวะตัวนี้เป็นครั้งคราว เธอกำลังทำอะไรหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ เจียหยวนกระทืบเท้าอย่างกระวนกระวายแต่ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าเพื่อต่อสู้เธอรู้จักศิลปะการต่อสู้ของหลิวเสี่ยวเตี๋ยถ้ามีอะไรผิดพลาดเธอคงถูกกระทืบไปด้วยอีกคน สองนาทีต่อมาหลิวเสี่ยวเตี๋ยยืนขึ้นและปัดมือของเธอ เธอมองไปที่เจ้าไคที่มีลักษณะเหมือนหัวหมูบนพื้นดินด้วยความดูถูกเธอพ่นลมเบาๆและหันไปรอบๆเพื่อเข้าไปในรถ เสี่ยวเหมยไปกันเถอะ หลิวฟานสัมผัสหัวน้องสาวของเขาเขาเอาเงินหนึ่งหมื่นหยวนออกจากกระเป๋าของเขาและโยนมันให้กับเจ้าไคซึ่งนอนอยู่ เอาค่ารักษาพยาบาลไป หลังจากพูดแบบนั้นเขาก็ขับรถทันที เมื่อเจ้าไคเห็นกองเงินหนาเขารู้สึกทันทีว่าการบาดเจ็บบนร่างกายของเขาไม่ได้เจ็บอีกต่อไป เมื่อเจียหยวนเห็นอุปนิสัยของเจ้าไคเธอดูถูกเขาจากก้นบึ้งของหัวใจควบคู่ไปกับการกระทำของเจ้าไคในการทรยศเธอเมื่อเร็วๆนี้เธอเกลียดเขามากยิ่งขึ้น ฉันตาบอดจริงๆที่อยากได้คนอย่างคุณเป็นแฟนใช้ค่ารักษาพยาบาลของคุณไปเองเถอะสวะเอ๋ย เธอจ้องมองไปที่เจ้าไคและขึ้นรถเตรียมจากไป หยวนฟังคำอธิบายผมก่อนหยวนผมรักคุณจริงๆผมแค่อยากทำให้หลิวเสี่ยวเตี๋ยทรมานนิดหน่อยเห็นไหมแม้ว่าเธอจะต่อยผมแต่ผมได้เงินมากมายทำไมโลกนี้ถึงมีสิ่งดีๆแบบนี้ เจ้าไคพิงหน้าต่างและอธิบายอย่างเร่งรีบ เจียหยวนนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกคลื่นไส้เมื่อเธอเห็นการแสดงออกของเขาเธอถอนหายใจในใจฉันเคยตาบอดจริงๆในอดีต ฮูม บี เอ็ม ดับเบิลยู ออกตัวไปอย่างรวดเร็วทิ้งเจ้าไคไว้ด้านหลัง เจ้าไคมอง บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่กำลังจะจากไปอย่างเย็นชาและถอนหายใจเหอคนหล่ออย่างฉันถูกทิ้งตั้งแต่ต้นยันจบ ทันใดนั้นเสียงนอแตรรถก็ดังมาจากด้านหลังพร้อมกับเสียงดูด่าอย่างโกรธแค้น อย่าขวางทางหลีกทางไป เจ้าใครรีบถอย ภายในเมบัค พี่ พี่ให้ไอสารเลวนั่นมากเกินไป มันเป็นหมื่นหยวนมันจะดีกว่าที่จะซื้อลิปสติกให้ฉัน หลิวเสี่ยวเตี๋ยบ่นว่าพี่ชายของเธอใช้เงินเป็นจำนวนมาก ถูกต้องแล้วพี่คะพี่รู้ไหมว่าเจ้าไคผิวหนาแค่ไหน นับตั้งแต่พ่อแม่ของเขาหย่ากันในปีที่สองของโรงเรียนมัธยมเขาเริ่มเห็นแก่เงิน เขาไม่ลังเลที่จะเกาะผู้หญิงรวยเขาไม่รู้จักพอ เฉินเหมยเสริมแต่ดวงตาของเธอมองรอบๆสภาพแวดล้อมของรถยนต์และเธอมีรูปลักษณ์ที่อยากรู้อยากเห็นบนใบหน้าของเธอ หลิวฟานพยักหน้าการหย่าร้างของพ่อแม่มีผลกระทบอย่างมากต่อเด็กแต่ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงของเจ้าไคนั้นล้ำเส้นไปหน่อย เสี่ยวเตี๋ยการใช้เงินนั่นเพื่อกำจัดหายนะเราไม่ขาดเงินเราต้องอยู่อย่างมีความสุขในอนาคต หลิวฟานพูดตรงไปตรงมาเขายังมีความมั่นใจ เฮ้อเหอฉันรู้ว่าพี่ชายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันอย่างไรก็ตามพี่ชายคุณรู้หรือไม่ว่าแม่ของเราเตรียมเซอร์ไพรส์แก่พี่ เพื่อต้อนรับพี่กลับมา